Change Agent ของเราที่สำคัญผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือครูใหญ่ ก็ก็จะเห็นเรื่องของไฟเห็นพลังคุณลักษณะที่จะนำในเชิงการบริหารนำในเชิงการจัดการศึกษา และก็เรื่องของความสัมพันธ์ชุมชน โยงมาสู่ลักษณะของครูด้วย ดึงมาสู่การจัดการศึกษาที่มีคุณภาพได้ อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้อีกก็คือเรื่องของคุณลักษณะ นะครับของเครือข่ายภาคีที่เรามีส่วนร่วมนะครับความเป็นหนึ่งเดียวนะครับนี่คือกรอบในการที่เรามอง Input ในการที่จะนำเข้าสู่กระบวนการแบบองค์รวม ใช้โรงเรียนเป็นฐาน การวิจัยแบบมีส่วนร่วมนะครับคือเน้นกระบวนการสร้างพลังภายในให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยคนใน กลุ่มเป้าหมายนะครับเกิดการขับเคลื่อนโดยนะครับใช้กระบวนการที่มีนักวิจัยเป็นตัวนำพาเพื่อจุดประกายพลังเพื่อการเปลี่ยนแปลงกลุ่มโรงเรียนตชดของเราก็คือพัฒนาในเชิงสมรรถนะ เอ เอส เค สำหรับผู้เรียนใน สาม ระดับตั้งแต่ปฐมวัยประถมศึกษาช่วงชั้นที่หนึ่งและประถมศึกษาช่วงชั้นที่สองครับ กระบวนการแรกนะครับในการดึงประสบการณ์นะครับมันก็เริ่มตั้งแต่ในช่วงตอนที่เราสำรวจ ความต้องการจะเป็นบริบทนะครับแล้วก็ทำแผนพัฒนาการตั้งเป้าหมายที่สำคัญ
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับก็คือทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยและก็ทางทีมโค้ชในพื้นที่ก็ได้ลงมาสำรวจความต้องการของ ของคณะครูนักเรียนและก็กรรมการสถานศึกษารวมทั้งผู้ปกครองในการที่จะออกแบบหลักสูตรร่วมกันว่าเราจะออกแบบหลักสูตรในการจัดการเรียนการสอนไปในทิศทางไหนซึ่งจะมันจะสามารถตอบโจทย์ผู้ปกครองชุมชนและก็นักเรียนได้
มันก็จะโยงมาสู่ขั้นที่สองนะครับในการที่จะ หาแนวทางในการแก้ปัญหา
ซึ่งในในส่วนนี้พอหลังจากอันนี้แล้วก็มามาออกแบบร่วมกันในแต่ละโรงเรียนก็จะไปออกแบบร่วมกัน กับทางโรงเรียนแล้วก็มีการเป็นไปให้ความรู้กับทางโรงเรียนไปเวิร์กช็อป
ดังนั้นดิฉันคิดว่าการที่มีพี่เลี้ยงอย่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเข้ามาช่วยในการ ต่อเติมหรือให้คำแนะนำทำให้ครูของเราสามารถที่จะ เขียนแผนได้เพื่อจะนำไปจากกระบวนการเรียนการสอนได้แบบนี้ค่ะ
พอหลังจากนั้นก็ คุณครูลองทดลองเขียนแผนดูสิ ทำได้ไหมทำไม่ได้เราก็สะท้อนผลออกมาสะท้อนผลแล้วยังไงก็ พี แอล ซี กัน
นำเอาจุดแข็งของเรียนก็คือในโรงเรียนของเราจะมีเรื่องของหม่อนไหมนะคะก็เลยจับเอาเรื่องของหม่อนไหมมากำหนดเป็นเป็นเรื่องเป็นนวัตกรรมที่จะทำให้เด็กๆสามารถ ขับเคลื่อนในการอ่านออกเขียนได้ค่ะก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรมหม่อนไหมค่ะ
แล้วก็ลงสู่การปฏิบัตินะครับนั่นก็คือ เป็นการคล้ายๆวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียนในแต่แต่ละห้องนะครับเราก็จะได้เห็นว่า แผนที่เราใช้นะครับเวลาเราปฏิบัติและผลที่เกิดขึ้นเราจะไปปรับแผนต่อไปได้อย่างไร
นะครับเพียงแต่ว่าในแต่ละ การเรียนการสอนแต่ละช่วงชั้นแต่ละชั้นที่ที่กำหนดออกไปเนี่ยคุณครูจะต้องทำให้เด็ก ได้เกิดการเรียนรู้ให้ได้ ว่าตอนนี้เรากำหนดแกนแกนหลักตรงนี้คือเป็นหม่อนหม่อนไม้หม่อนในเรื่องของการ จัดการเรียนการสอน
เรียนแบบบูรณาการเนี่ย มันจะทำให้การเรียนในช่วงบ่ายนะครับจาก ชั่วโมงเรียนที่น่าเบื่อเป็นชั่วโมงเรียนที่น่าเรียนสำหรับตัวครูเองและนักเรียนนะครับ
พอโครงการนี้เข้ามาทำให้เราสามารถบูรณาการที่จะไปสอนสาระอื่นๆได้ เรื่องการปลูกผักเข้ามาจะสอนทั้งวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สุขศึกษาพละศึกษาก็คือจะรวมอยู่ในนั้นเลย
ก็ได้ภาษาไทยนะคะภาษาไทย แล้วก็ได้คำต่างๆอะไรแบบนี้หรือเราอาจจะเอาไปต่อยอดไปเป็น ให้เขียนเรื่องเกี่ยวกับ หม่อนไหมเขียนเรื่องราวว่า มันเป็นมายังไงถึงได้เป็นเส้นไหมอย่างเนี้ยเขาเขาได้เรียนเขาได้รู้และเขาก็จะได้นำไปเขียนเป็นเรื่องได้อะค่ะ
การเรียนรู้อย่างเป็นระบบในที่นี้นะครับเราใช้กระบวนการ ทั้งดาลี่อีกกระบวนการหนึ่งนะครับที่คู่ขนานกันก็คือในเรื่องของตัว พี แอล ซี นะครับ Professional Learning Community ชุมชนการเรียนรู้
เกือบจะทุกวันเกือบจะทุกวัน ถามว่าของหนึ่ง สอง สามเขาทำยังไงสี่ ห้า หกเขาทำยังไงเพราะว่าอนุบาลทำมาแบบนี้ จะได้ปรับให้มันสอดคล้องกันนะคะ
ได้ศึกษาเกี่ยวกับ กระเพาะของวัว ว่าวัวมีกี่กระเพาะและวิธีการเคี้ยวเอื้อง และก็เนื้อครับ อย่างเช่นกระเพาะของวัวเราก็ต้องอธิบายให้น้องว่ามันมีสี่กระเพาะกระเพาะที่หนึ่งรูเมนอะไรอย่างนี้ครับเราต้องอธิบายแล้วก็พาน้องทำครับ
หาพื้นที่หาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม บวกลบคูณหารครับเพื่อจะแบบเอาผักมาปลูกต่อไปครับ
ผลของการสอบโอเน็ตในปีที่ผ่านมานะครับ ปี หกสี่ นะครับ โรงเรียนของเรานี่วิชาภาษาไทยเนี่ยจะช่วยยกระดับผลสำเร็จทางการศึกษาของโรงเรียนตชดบ้านคำสะอาดได้ดีขึ้นครับ ขอบคุณครับผม
ผลจากการจัดกิจกรรมนะครับ พบว่าผู้ปกครองชุมชน ผู้เรียนเกิดความพึงพอใจ และก็ผู้เรียนเองเนี่ยก็มีความสนุกสนานตื่นเต้น และกล้าแสดงออกมากขึ้น
ผมเชื่อว่าความสุขในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นต้นไม้ต้นเล็ก ๆ ที่อยู่ในใจของครู และก็เด็กนักเรียนที่มีความสุขร่วมกัน
อันดับแรกที่มองเห็นก็คือผู้บริหารนะครับ เป็นผู้บริหารที่เปิดโอกาสเปิดกว้างรับฟังแล้วก็ ร่วม วางแผนร่วมกันพัฒนา
ลูกเราลูกเขาอ่านออกเขียนได้ ผู้ปกครองก็พอใจภูมิใจ สะท้อนออกมาให้เห็นภาพชัดเจนมากตรงนี้ครับ